สวัสดีครับผมวันนี้ก็พามาชม พระปิตาหลวงปู่เหรียญวัดหนองบัวนะครับ ซึ่งท่านก็เป็นศิษย์สายตรงนะครับเป็นศิษย์ก้นกุฏิของหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัว อาจารย์ใหญ่ผู้เป็นตำนานของวงการพระเครื่องของเมืองไทยเรานะครับ ซึ่ง พระของท่านเนี่ยสร้างหลายวาระนะครับของหลวงปู่เหรียญ แต่ เนื้อหาที่เห็นส่วนมากก็จะเป็นเนื้อผงสีขาวนะครับแต่เนื้อแบบนี้จะหายากนะครับและผมก็ เพิ่งเห็นผ่านตามีแค่2องค์นะครับ แต่ท่านไหนที่มีก็แจ้งให้ได้นะครับที่มีก็แนะนำได้ว่าอันนี้รายละเอียดเป็นยังไงนะครับผมพร้อมจะรับฟังนะครับเนื่องจากว่า พิมพ์ส่งนะครับมาทางหลวงปู่เหรียญมาทางหลวงปู่ยิ้มแน่นอนสายวัดหนองบัวนะครับขนาดเล็กๆเล็กกว่านิ้วก้อยหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าอาจารย์ก็เป็นของหลวงปู่ยิ้มนะครับหลวงปู่บัวเองเนี่ยท่านคงจะ ไม่อยากจะไปสร้าง พระที่มีรูปร่างและก็ขนาดรวมทั้งมวลสารให้เหมือนกับอาจารย์ตัวเองกับถ้าบอกพูดตรงๆก็คือไม่อยากจะไปวัดรอยเท้า ประมาณนั้นนะครับ ก็เลยสร้างขนาดเล็กขึ้นมา แล้วก็ยังมีพิมพ์อย่างนี้นะก็มีเนื้อแบบนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่ง เป็นเนื้อที่ค่อนข้างที่จะ จัดนะครับจัดมีมวลสารมากมายนะครับมวลสารมากมาย มีที่ในเห็นก็คือเม็ดหินสีดำนะครับคล้ายๆแร่อุกกาบาตนะครับแล้วก็มีเพชรหน้าทั่ง นะครับเพชรสี แล้วก็พวกไม้ไก่กุก นะครับแล้วก็มวลสารอย่างอื่นอีกเยอะแยะไปหมดนะครับซึ่งผมเองก็ไม่สามารถจะไป ถอด ออกมาได้ว่ามีมวลสารอะไรบ้างนะครับเพราะว่า คนที่ท่านสร้างท่านก็ไม่ได้อยู่แล้วมั้งน่าจะไม่อยู่แล้วครับป่านนี้นะครับ ก็ดูเอาดูด้วยสายตานะครับแล้วก็สอบด้วยประวัติกันนะครับ อันนี้ผมใช้กล้อง 10x ธรรมดานะครับไม่ใช่ว่ากล้องพันเท่านะครับเพราะว่าอยากจะให้เห็นภาพรวม กว้างๆนะครับเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ดูพิมพ์ทรงก็มาทางวัดหนองบัวแน่นอนนะครับดูความเก่า ปริแตกนะครับเป็นธรรมชาติและที่สำคัญก็คือไม่ได้ใช้เครื่องจักรนะครับ ไม่ใช่เครื่องปั๊มเลยไม่ใช่เครื่องกดนะครับใช้มือกด นะครับผมใช้มือกดดังนั้นความแน่นหนาของ เนื้อองค์พระเนี่ยจะหลวมๆนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีการหยิบดึงขึ้นก็จะมีรอยแตกรานนะครับตรงคอ นะครับ เขาบอกว่าการสร้างเนี่ยค่อนข้างจะยากมากนะครับเพราะว่าองค์เล็กเวลาดึงขึ้นมาเนี่ยคอมักจะหักนะครับแทบจะไม่คุ้ม นะครับ100บอกว่า100เสีย70ก็ค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ เปอร์เซ็นต์การเสียโหถ้ามองดูเป็นงานโรงงานเนี่ย 70% เนี่ยก็แทบจะ ไม่ต้องทำอะไรต่อแล้วครับผมนะถ้าในมองของเขาเรียกว่าเปอร์เซ็นต์ defect นะ <laughs> เปอร์เซ็นต์ defect ของ Product แต่ละตัวที่เราสร้างเนี่ยมันควรจะไม่เกินอย่างน้อยก็ 1% เนาะนะครับหรือถ้าบางที่เขาก็คุยกัน part per million นะครับก็คือเป็น ppm แต่อันนี้นะครับ จริงๆแล้ว70 100 100เสีย70ก็ถือว่าเยอะมากนะครับอันนี้เป็นลักษณะของงาน handmade นะครับที่ วัดทั่วไปใช้กันพุทธคุณนะครับเด่นในเรื่องของ พระควคิตานะครับก็คือเด่นในเรื่องของโชคลาภบารมีนะครับ ไปไหนมาไหนนี่ไม่มีอดไม่มีอยากนะครับใครอยากจะเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งให้นายรักนายชอบนะครับทำมาค้าขายมีแต่คนชอบนะครับไปไหนมาไหนไม่มีอดไม่มีอยากเนี่ย นี่นะครับพระปิตานะครับพระควัมบดีเนี่ยถือว่าสุดยอดแล้วครับ โดยเฉพาะสายของหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวเนี่ย โซนนั้นนะครับถือว่าสุดยอดแล้วครับสุดยอดแล้วเป็นที่เสาะแสวงหาของท่านที่สะสมนะครับ องค์นี้นะครับก็สนใจก็ทักมาได้นะครับผมราคาเบาหวิวเลยครับผมขอบคุณครับ